ให้นักเรียนนะคะ เตรียมแบบฝึกหัดขึ้นมาแล้วเปิดไปที่หน้า 63 นะคะ เมื่อเปิดหน้า 63 ก็จะได้แบบนี้นะคะ มีรูปลูกแมวแบบนี้นะคะ แบบฝึกหัด 2.9 สถานการณ์การบวก ข้อ 1 เขียนเครื่องหมายถูกลงในช่องสี่เหลี่ยม เลือกข้อที่เป็นสถานการณ์การบวกเท่านั้นนะคะ แปลว่าเราจะเขียนเครื่องหมายถูกได้ก็ต่อเมื่อสถานการณ์ที่เขาให้มามันเป็นสถานการณ์การบวกนะคะ อันแรกนะคะ ให้นักเรียนดูที่ประโยคแรก มีแมว 3 ตัว แม่ซื้อมาให้อีก 2 ตัว รวมมีแมว 5 ตัว เป็นสถานการณ์การบวกไหมคะ เป็นนะคะ เพราะว่าตอนแรกมีอยู่ 3 ตัว เสร็จแล้วซื้อมาอีก 2 ตัว ก็คือเพิ่มขึ้นมาอีก 2 ตัว จะได้ทั้งหมด 5 ตัวนะคะ เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้แบบนี้นะคะ ให้นักเรียนใส่เครื่องหมายถูกลงไปเลยในข้อแรกนะคะ ต่อมาเป็นข้อที่ 2 มีแมวตัวใหญ่ 3 ตัว แมวตัวเล็ก 2 ตัว มีแมวตัวใหญ่มากกว่าแมวตัวเล็ก 1 ตัว แบบนี้ใช่สถานการณ์การบวกไหมคะ ไม่ใช่นะคะ เพราะบอกว่าแมวตัวใหญ่ 3 ตัว แมวตัวเล็ก 2 ตัว เสร็จแล้วมันทำยังไงกันแล้ว แล้วมันได้ 1 แปลว่ามันต้องลบกันใช่ไหมคะ มันถึงได้ 1 เมื่อข้อนี้ไม่ใช่นะคะ นักเรียนก็ไม่ต้องทำอะไรนะคะ ตรงนี้เราก็จะไม่ขีดอะไรเลยนะคะ ต่อมามาดูในข้อ 3 มีแมวสีขาว 3 ตัว แมวสีน้ำตาล 2 ตัว มีแมวทั้งหมด 5 ตัว อันนี้คล้ายๆข้อ 1 เลยใช่ไหมคะ มีแมวสีขาว 3 ตัว เสร็จแล้วมีสีน้ำตาลอีก 2 ตัว ก็คือเพิ่มขึ้นมาอีก 2 ตัว เป็นแมวทั้งหมด 5 ตัวแบบนี้นะคะ ให้เราใส่เครื่องหมายถูกลงไป จากนั้นดูข้อต่อมานะคะ มีแมวตัวใหญ่ 3 ตัว แมวตัวเล็ก 2 ตัว รวมมีแมว 5 ตัว แน่นอนเลยนักเรียนดู มีคำว่ารวม รวมเนี่ยต้องเป็นบวกอยู่แล้ว ให้เราใส่เครื่องหมายถูกลงไปนะคะ ต่อมาค่ะ มีแมวตัวใหญ่ 3 ตัว แมวตัวเล็ก 2 ตัว มีแมวตัวเล็กน้อยกว่าแมวตัวใหญ่ 1 ตัว อันนี้ไม่มีรวมนะคะ ไม่ได้เอาจำนวน 3 และ 2 มารวมกัน เราเลยไม่ขีดอะไรตรงนี้นะคะ แปลว่าข้อนี้เราไม่ต้องขีดเพราะมันไม่ใช่สถานการณ์การบวกนะคะ ต่อมาข้อสุดท้าย มีแมวสีขาว 3 ตัว แมวสีน้ำตาล 2 ตัว แมวสีน้ำตาลน้อยกว่าแมวสีขาว 1 ตัว คล้ายๆข้อด้านบนนี้เลยใช่ไหมคะ แปลว่าข้อด้านบนไม่ขีดข้อด้านล่างเราจะขีดไหมคะ ไม่ขีดเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นสรุปแล้วในหน้านี้ขีดเครื่องหมายถูกทั้งหมด 3 เครื่องหมายนะคะ คือข้อแรกแล้วก็ข้อที่ 3 กับข้อที่ 4 เมื่อนักเรียนเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนเปิดไปที่หน้าต่อมาเลย คือหน้า 64 หน้า 64 นี้นะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนเล่าเรื่องนะคะ จากภาพให้เป็นสถานการณ์การบวก อันนี้เดี๋ยวครูจะให้ผู้ปกครองเนี่ยนะคะ ฟังนักเรียนแทนครูเนาะ ให้นักเรียนเนี่ยไปเล่าเรื่องจากภาพให้ผู้ปกครองฟังนะคะว่าเป็นสถานการณ์การบวกเนี่ยทำอย่างไรได้บ้างนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ในภาพแรกนี้มีเด็กทั้งหมดกี่คนคะ 5 คนใช่ไหม ครูจะเล่าเรื่องว่าในภาพนี้นะคะ มีเด็กนักเรียนหญิงเล่นชิงช้า 1 คน เด็กนักเรียนชายอีก 4 คนยืนรอเล่นชิงช้า สรุปแล้วนะคะ ในภาพนี้มีเด็กทั้งหมด 5 คน แบบนี้คือสถานการณ์การบวกนะคะ ให้นักเรียนไปเล่าให้ผู้ปกครองฟังนะ เลือกเลยจะรูปบนหรือรูปล่างก็ได้นะคะ เรามาต่อกันในแบบฝึกหัดต่อมานะคะ คือแบบฝึกหัด 2.10 โจทย์ปัญหาการบวก ข้อ 1 เติมตัวเลขเขียนประโยคสัญลักษณ์ และหาคำตอบ นักเรียนดูในรูปภาพนี้นะคะ เขาบอกว่ามีต้นหอม 2 ต้น ต้นผักชี 6 ต้น มีต้นหอมและต้นผักชีทั้งหมดกี่ต้น มีทั้งหมดแบบนี้นะคะ ก็คือการที่มันต้องนำมารวมกันทั้งหมดนะคะ ทั้งหมดนี้ต้องเอามารวมกัน เราถึงจะได้เป็นคำตอบนะคะ นักเรียนดูใต้รูปภาพเขาบอกว่าสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ คือมีต้นหอมและต้นผักชีเนี่ยมันรวมกันทั้งหมดแล้วกี่ต้น สิ่งที่โจทย์บอกคือมีต้นหอม 2 ต้นใช่ไหมคะ นักเรียนก็เอาเลข 2 มาใส่ตรงนี้ มีต้นผักชี 6 ต้น นักเรียนก็เอาเลข 6 มาใส่ด้านล่าง เสร็จแล้วประโยคสัญลักษณ์ เราเรียนเรื่องการบวกอยู่ แปลว่ามันจะมีเครื่องหมายลบมาได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เราต้องเติมเครื่องหมายบวกเนาะ เราก็เอา 2 มาบวกกับ 6 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ อันนี้คือประโยคสัญลักษณ์ที่เราจะได้ออกมานะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องวิธีคิดกันนะคะ ในก้อนเมฆนี้เขาให้นักเรียนใส่วิธีคิดนะคะ ก็คือครูจะพาคิดแบบง่ายๆ อย่างที่เราเคยทำมาตลอดนะคะ ก็คือการวาดวงกลมใช่ไหมคะ อันดับแรกมีต้นหอม2ต้นให้นักเรียนนะคะ วาดวงกลมไปก่อน2วงแทนต้นหอม2ต้นแรกนะคะ อันที่2เขาบอกว่ามีผักชี6ต้นก็ให้นักเรียนนะคะ วาดวงกลมไปอีก6วงนะแทนต้นผักชี เราก็ได้แล้วนะคะ วงกลม2วงกับอีก6วง แล้วเราก็มานับรวมกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ได้เท่ากับ8นะคะ เท่ากับทั้งหมดเนี่ยมี8วง ทีนี้นะคะ มาดูข้างล่างว่าเราจะใส่คำตอบตรงไหนเนาะ คำตอบนี้จะใส่ข้างล่างนะคะ ตรงนี้ค่ะ ตอบตอบ มีต้นหอมและต้นผักชีทั้งหมด จุดจุดจุดต้น ตรงนี้เขามีช่องว่างมาให้เราใส่นะคะ แต่นักเรียนจำไว้เลยนะคะ ถ้าเป็นประโยค ถ้ามีเป็นประโยคสัญลักษณ์ มีเป็นวิธีทำแบบนี้ มีเป็นโจทย์ปัญหาแบบนี้ เมื่อไรก็ตาม ถ้ามีตอบตอบ ให้นักเรียนใส่เลขไทยนะคะ เราจะไม่ใส่เลขอาราบิกในช่องตอบตอบนะคะ ใส่เลข8ไทยลงไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เปิดหน้าต่อมาค่ะ เป็นหน้าที่ 66 ในหน้าที่ 66 นี้นะคะ เป็นเรื่องของการแก้โจทย์ปัญหานะคะ เรื่องของการแก้โจทย์ปัญหา ข้อแรก 2.1 พ่อมีมะละกอสุก 3 ผล มะละกอดิบ 3 ผล พ่อมีมะละกอทั้งหมดกี่ผล ให้นักเรียนดูก่อนนะคะว่า อันแรกที่เขาให้เรามาก็คือ โจทย์ถามพ่อมีมะละกอทั้งหมดกี่ผล อีกอันหนึ่งที่เขาให้เรามาก็คือโจทย์บอก พ่อมีมะละกอสุก สุกกี่ผลคะ มะละกอสุกมี 3 ผล เราก็ใส่เลข 3 ลงไป มะละกอดิบ มะละกอดิบมีกี่ผลคะ 3 ผลใช่ไหม เราก็ใส่เลข 3 ลงไป มะละกอสุก 3 ผล มะละกอดิบ 3 ผล พ่อมีมะละกอทั้งหมดกี่ผล ถ้าถามว่ามีทั้งหมดกี่ผล คือต้องนำตัวเลขทั้งหมดนี้มันมารวมกันนะคะ ก็คือเอา 3 ที่เป็นมะละกอสุก บวกกับ 3 ที่เป็นมะละกอดิบ แล้วก็เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นักเรียนไม่ต้องใส่อะไรลงไปในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ให้มันเป็นแบบนี้เลย ทีนี้ถามว่าพ่อมีมะละกอทั้งหมดกี่ผล เอา 3 มารวมกับ 3 นะคะ 3 มารวมกับ 3 ให้นักเรียนนะคะนำ3ตัวแรกไว้ในใจ จากนั้นชูขึ้นมา 3 นิ้วค่ะ 3 นะคะ แล้วนับต่อไปจาก 3 เป็น 4 5 6 ได้ 6 เป็นคำตอบนะคะ นักเรียนดูตรงนี้นะคะ ตอบตอบ พ่อมีมะละกอทั้งหมด ให้นักเรียนใส่เลข 6 นะคะ แต่เราไม่ใส่เลขอาราบิกเนาะ ตอบตอบเราต้องใส่เลขไทย ใส่เลข 6 ไทยลงไป ต่อมาในข้อ 2.2 นะคะ ครูมีเมล็ดถั่วเขียว 5 ถุง ซื้อมาเพิ่มอีก 3 ถุง ครูมีเมล็ดถั่วเขียวทั้งหมดกี่ถุง ในข้อนี้นะคะ เขาให้นักเรียนดูแล้วก็ตอบเอง แต่นอกจากเราจะตอบเองแล้วเราต้องเขียนโจทย์ทุกอย่างนี้เองด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่โจทย์ถามหรือสิ่งที่โจทย์บอกเราต้องเขียนเองหมดเลยนะ เดี๋ยวเรามาลงมือเขียนกันเลยนะคะ นักเรียนดูอันแรกนะคะ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือว่าครูเนี่ยมีเมล็ดถั่วเขียวทั้งหมดกี่ถุงใช่ไหมคะ เราก็ลอกมาเลยตั้งแต่คำว่าครูตรงนี้เลยนะคะ จนถึงคำว่าถุงตรงนี้นะ เวลานักเรียนลอกนะคะ ให้นักเรียนสะกดไปด้วยนะ เพื่อที่เวลาเราอ่านเนี่ย เราจะได้อ่านคล่องไปด้วย แล้วก็เป็นการฝึกอ่านไปในตัวนะคะ เขียนให้ตัวบรรจงเต็มบรรทัดเลยนะ ค่อยๆเขียนไปนะคะ เขียนไปพร้อมๆครูเลย ถ้าหากใครกลัวเขียนไม่ทัน นักเรียนสามารถกดหยุดคลิปไว้ก่อนได้นะคะ แล้วก็เขียนให้เสร็จแล้วค่อยกดเล่นต่อก็ได้ หรือใครจะดูไปเลยก็ได้ เพราะว่าท้ายคลิปนะคะ ครูทำเฉลยไว้ให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะ อันนี้เขียนเสร็จแล้วนะคะ สิ่งที่โจทย์ทำก็คือครูมีเมล็ดถั่วเขียวทั้งหมดกี่ถุงนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเขียนสิ่งที่โจทย์บอกกันนะคะ สิ่งที่โจทย์บอกก็คืออะไรคะ คือครูมีเมล็ดถั่วเขียว5ถุงแล้วก็ซื้อมาเพิ่มอีก3ถุงใช่ไหมคะ เราก็เขียนอันแรกก่อนเนาะ ครูมีเมล็ดถั่วเขียวเนี่ยตรงนี้นะคะ ถึง5ถุงตรงนี้5ถุง จากนั้นข้างล่างนี้นะคะ ให้เขียนว่าซื้อมาเพิ่มอีก3ถุง เมื่อเขียนเสร็จแล้วเรามาเขียนประโยคสัญลักษณ์กันนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ คือเอา5มารวมกับ3ใช่ไหมคะ ก็คือ5บวก3นั่นเอง เพราะว่าเขาบอกแล้วมีถั่วเขียวเนี่ย5ถุง แล้วก็ไปซื้อเพิ่มมาอีก3ถุง รวมแล้วเนี่ยมันมีถั่วเขียวทั้งหมดกี่ถุง เราก็จะได้5บวก3เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ เสร็จแล้วข้างล่างค่ะ ตอบตอบครูมีเมล็ดถั่วเขียวทั้งหมดให้เราคิดนะคะ โดยการบวกครูเคยสอนแล้วให้เอาเลขมาก ไว้ในใจนะคะ จากนั้นชูนิ้วขึ้นมาตามจำนวนของเลขน้อยนะคะ เราเอา5ไว้ในใจ จากนั้นชู3นิ้วค่ะ 5แล้ว 6 7 8 เท่ากับ 8 นะคะ ให้นักเรียนเติมตอบตอบนะคะ ให้นักเรียนเติมเลขไทยลงไปเลข 8 นะคะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วในหน้านี้นะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนเปิดหน้าต่อมาคือหน้าที่ 67 นะคะ ในหน้าที่ 67 นี้นะ ในหน้าที่ 67 นี้นะคะ เขาบอกว่าเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบ นะคะ ข้อ 3.1 มีคนทำความสะอาดห้องเรียน 9 คน มีคนอาสาช่วยอีก 1 คน มีคนทำความสะอาดห้องเรียนทั้งหมดกี่คน ก็ประโยคสัญลักษณ์นะคะ ก็คือ 9 บวก 1 หรือว่า 9 คนแรกนะคะ รวมกับอีก 1 คนที่มาทีหลังนะ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ในช่องสี่เหลี่ยมไม่ต้องเขียนอะไรนะคะ ให้นักเรียนมาเติมตรงคำว่าตอบนะ ตอบตอบ มีคนทำความสะอาดห้องเรียนทั้งหมด สำหรับในหน้าต่อมาหน้าที่ 67 นี้นะคะ เป็นข้อ 3 ใหญ่ เขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบ 3.1 มีคนทำความสะอาดห้องเรียน 9 คน มีคนอาสาช่วยอีก 1 คน มีคนทำความสะอาดห้องเรียนทั้งหมดกี่คน ทั้งหมดเลยนะคะ ก็คือมีอยู่ 9 คนแรกแล้วก็รวมอีก 1 คนเข้าไปใช่ไหมคะ ประโยคสัญลักษณ์ 9 บวก 1 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม 9 รวมกับ 1 เป็นเท่าไหร่คะนักเรียน เราแทบไม่ต้องคิดเลยใช่ไหม เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วนะคะ ก็คือเอา 9 ไว้ในใจ จากนั้นชูขึ้นมา 1 นิ้ว 9 แล้ว 10 นะคะ ได้ 10 ตอบตอบ มีคนทำความสะอาดห้องเรียนทั้งหมด ทั้งหมดกี่คนคะเมื่อกี้เราคิดแล้ว 10 นะคะ ให้นักเรียนใส่เลขไทยนะคะ เพราะว่าเป็นตอบตอบใช่ไหม เราต้องใส่เลขไทยนะคะ ก็จะได้ว่ามีคนทำความสะอาดห้องเรียนทั้งหมด 10 คน นะคะ นักเรียนดู ต่อมาเป็นข้อ 2 และข้อ 3 ในหน้านี้นะคะ ครูให้นักเรียนทำเอง 2 ข้อเนาะ ไม่ยากนะคะ 2 ข้อนี้ทำเองได้ เมื่อนักเรียนทำเองเสร็จแล้วนะคะ ท้ายคลิปครูลงเฉลยไว้ให้ดู นักเรียนก็ไปตรวจทานในเฉลยนะคะ ว่านักเรียนทำถูกหรือไม่
เมื่อนักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันเลยนะคะ เฉลยหน้าแรกเป็นหน้า 63 นะคะ สถานการณ์การบวกเขาบอกให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกในช่องสี่เหลี่ยมที่เป็นสีเหลืองๆนะคะ ให้เขียนเครื่องหมายถูกเฉพาะข้อที่เป็นสถานการณ์การบวก เราได้ทั้งหมด 3 ข้อใช่ไหมคะ คือข้อแรก มีแมว 3 ตัว แม่ซื้อมาให้อีก 2 ตัว รวมมีแมว 5 ตัว ข้อที่ 2 มีแมว 3 ตัว แมวสีน้ำตาล 2 ตัว มีแมวทั้งหมด 5 ตัว ข้อที่ 3 มีแมวตัวใหญ่ 3 ตัว แมวตัวเล็ก 2 ตัว รวมมีแมวทั้งหมด 5 ตัว เมื่อเสร็จแล้วนะคะในหน้า 63 เรามาดูต่อในหน้า 64 หน้า 64 บอกแล้วเป็นการเล่าเรื่องจากภาพให้นักเรียนนะคะ ไปเล่าเรื่องนะคะให้ผู้ปกครองฟังนะ หน้า 65 นะคะ เป็นเรื่องของโจทย์ปัญหาการบวก ให้นักเรียนเนี่ยเติมตัวเลขเขียนประโยคสัญลักษณ์แล้วก็หาคำตอบใช่ไหมคะ นักเรียนได้คำตอบเท่าครูไหมคะ ได้คำตอบเท่าครูนะคะ ก็คือ 8 ต้นเนาะ อย่าลืมนะคะทุกครั้งนะคำว่าตอบตอบอยู่ตรงไหน แปลว่าหลังคำว่าตอบตอบจะต้องเป็นเลข ไทยเสมอนะคะ เพราะว่าในหน้านี้นะคะเป็นวิธีทำใช่ไหม ตรงตอบตอบด้านล่างจึงต้องเป็นเลขไทยนะคะ ต่อมาค่ะในหน้า 66 เขาบอกให้นักเรียนแก้โจทย์ปัญหา อันนี้ครูก็พาทำแล้วนะคะ แต่ให้นักเรียนมาเช็คความถูกต้องนะคะว่าที่นักเรียนทำมาเนี่ยถูกไหมนักเรียนเขียนเหมือนครูหรือเปล่านะคะ ข้อแรกนะ 2.1 มะละกอสุก 3 ผลใช่ไหมเราก็ใส่เลข 3 มะละกอดิบ 3 ผลเราใส่เลข 3 ประโยคสัญลักษณ์ก็คือมะละกอสุก บวกกับมะละกอดิบก็คือ3บวก3เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะ ในช่องสี่เหลี่ยมเราไม่ต้องใส่อะไรใช่ไหมคะ ครูสอนไปแล้วเนาะ พอด้านล่างตอบตอบมีคำว่าตอบตอบเราต้องใส่เป็นเลข ไทยเสมอนะคะ ต่อมาในข้อ 2.2 อันนี้ครูก็พาเขียนแล้วเนาะแต่ละบรรทัดก็คือโจทย์ถามครูมีเมล็ดถั่วเขียวทั้งหมดกี่ถุง สิ่งที่โจทย์บอกก็คือครูมีเมล็ดถั่วเขียว 5 ถุง ซื้อมาเพิ่มอีก 3 ถุง ประโยคสัญลักษณ์นะคะคือ5บวก3เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะ แล้วตรงตอบตอบด้านล่างนะคะ สรุปแล้วเนี่ยครูมีเมล็ดถั่วเขียวทั้งหมด 8 ถุง เลข 8 อันนี้ใช้เลขไทยนะคะ ต่อมาในหน้า 67 ให้นักเรียนเติมประโยคสัญลักษณ์และก็หาคำตอบใช่ไหมคะ ในข้อ 3.1 เราได้คำตอบออกมาว่า 10 คน ในข้อ 3.2 ได้คำตอบออกมา 7 คน ในข้อ 3.3 เราได้คำตอบออกมา 6 ชิ้นนะคะ เหมือนครูไหมคะนักเรียนที่นักเรียนเขียนมา
เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วก็ขอให้ถ่ายรูปส่งให้ครูเหมือนเดิมนะคะ สำหรับวันนี้จบไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ